ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ราศีคุณนายจับมาก แพทริเซีย กู๊ดเปิดใจชีวิตคู่โน้ตวิเศษ ไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานวัย 25 แพทริเซีย กู๊ดเปิดใจชีวิตคู่หลังแต่งงานโน้ตวิเศษ ไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานวัย 25 แถมเมาส์เรื่องบนเตียงกับสามี ต้องบอกเลยว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการแต่งงานแพทริเซีย กู๊ดและโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแพทริเซีย โน้ตวิเศษ นั้นยิ่งสวีทหวานมากขึ้น แถมโน้ตวิเศษคลั่งรักแพทริเซียหนักมาก ล่าสุดนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดเปิดใจในรายการสามแซ่บว่า ไม่เคยตั้งเป้าว่าจะแต่งงานอายุ 25 แต่คิดว่ามีความรักก็อยากแต่งงาน พร้อมเล่าโมเมนต์โน้ตไปขอแต่งงานทริปต่างประเทศ ด้วยความพยายามอยากจะเซอร์ไพรส์หลายรอบ จนสุดท้ายก็เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานได้สำเร็จ จนสาวแพทริเซียน้ำตาไหล ชาวต่างชาติก็ร่วมปรบมือยินดีด้วย ส่วนเรื่องปรับตัวหลังแต่งงานแพทริเซียบอกว่าค่อนข้างเหมือนเดิม เพราะช่วงโควิดอยู่ด้วยกันเยอะมาก ปรับมาเยอะแล้ว แทบจะเหมือนเดิม ยังไปไปมามาไม่อยากหักดิบ เลยค่อยๆ ย้ายเข้ามาทีละนิด ก็ดูแลกัน พี่เขาโตกว่าหนูเยอะ เขาจะดูแลหนูมากกว่าด้วยซ้ำ โชคดีมาก เขาทำอาหารเก่งมาก ในเรื่องที่ต้องปรับตัวกันเยอะที่สุด น่าจะเป็นเรื่องแอร์ เขาชอบอยู่ที่หนาวๆ แต่หนูขี้หนาว หรือเขาชอบเปิดไฟ เปิด iPad เวลาจะนอน แต่หนูชอบอะไรมืดๆ เงียบๆ เมื่อถามว่าสะใภ้ใหญ่ ชมพู่อารยา แนะนำอะไรบ้าง แพทริเซียกล่าวว่า พี่ชมก็บอกว่าถ้ามีอะไรถามพี่ชมได้ หนูก็ยังเก่งๆ ไม่กล้าถาม ไม่รู้จะปรึกษาอะไรด้วย เพิ่งแต่งไป อนาคต ถ้ามีอะไร เชื่อว่าก็ต้องปรึกษา เรื่องมีลูกก็พร้อม คุยกันอยู่แล้วก่อนแต่งที่บ้านของทั้งคู่เชียร์กันอยู่แล้ว หวังว่าจะมีข่าวดี ถ้ามีแล้วจะบอก ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ไม่ติด ปล่อยตามธรรมชาติ เมื่อถามว่าอยากมีแฝดเหมือนแม่ชมไหม สาวแพทริเซียนิ่งคิด พร้อมทั้งบอกว่าขอธรรมชาติก่อนดีกว่า ขอดูว่าไหวหรือเปล่า แค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้ว ต้องมาดูแลสองคนพร้อมๆกัน น่าจะหนักมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ